อยู่ที่เมตรสามสิบหนึ่งเซนนะก็ก็มียอดอยู่ขนาดนี้โดยประจำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าน้ำในระดับน้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันเกิดจากมันเกิดจากปริมาณน้ำทางเหนือที่ไหลลงมา
อืม
ก็ทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาสูงขึ้นนะครับตอนปัจจุบันนี้เป็นเป็นสถิติที่สูงสุดแล้วครับสองเมตรห้าสิบในปี
ครับ
สองพันสี่ร้อยแปดสิบห้า ที่ทราบอยู่ที่สองเมตรสี่สิบครับ
สองเมตรสี่สิบ
ปีนี้สองเมตรห้าสิบ
ปีนั้นที่น้ำท่วมไปจนถึงลานพระบรมรูปทรงม้าเลยนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ยังมีภาพอยู่นะฮะ
ใช่ครับ
แต่ว่าปีนี้เนี่ยมากกว่าปีนั้นแล้วแต่น้ำยังไม่ไปถึงพระบรมรูปทรงม้าเพราะว่าเรามีแนวคันกั้นที่สูงพอเพียงที่จะปกป้องน้ำไม่ให้เข้าท่วมเขตเศรษฐกิจสำคัญไว้
เพราะว่า ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับครับ
อืมครับครับนั่นก็เกิดจากน้ำทะเลหนุนด้วยถ้านะเมื่อกี้เห็นบอกว่าหมุดขาวๆตรงเนี้ยจะมีแผ่นเหมือนกับท่าเทียบเรืออะไรสักอย่างหนึ่งปกติเนี่ยมันจะเห็นแต่ว่าตอนนี้มองไม่เห็นเพราะว่ามันจมน้ำหมดแล้วมันเป็นอะไรฮะตรงนี้ฮะที่เห็นขาวๆตรงนี้ครับ
ครับตรงนี้เป็นเอ่อเป็นเขื่อนที่เทียบเรือครับเรือเวลาขับที่เทียบเรือครับแล้วก็เอ่อทางทางใต้หมุดนั้นน่ะมันจะมีเป็นตัวแป้นสำหรับครับเป็นตัวแป้นเขาเรียกเอ่อที่เขาเรียกเป็นเป็นเป็นเกสองสำหรับเอ่อเป็นหมุดลงไปในปักให้ให้เรือมันเทียบได้ไม่ไม่ไปโยกไปโยกมาเนี่ยนะฮะ
ที่เทียบเรือ ฮะ ตัวแป้น อืม
บนแป้นนั้นเนี่ยเอ่อก็ทางเรือโดยเฉพาะยิ่งเรือสนาจะใช้เป็นจุดสังเกตว่าถ้าหากว่าน้ำท่วมถึงขอบเออขอบพื้นปูนเนี่ยจะวิ่งลอดใต้สะพานสะพานพุทธไม่ได้นะฮะ
ขอบแป้น อ๋อ
ปัจจุบันนี้ก็คือน้ำเลยเลยสูงจุดนั้นไปแล้ว
นี่แสดงว่าตอนนี้ก็ไม่ต้องวิ่งใต้ลอดใต้สะพานพุทธลอดไม่ได้แน่นอน
ครับไม่ได้แล้วครับ <laughs> ครับสูงกว่ากระตังเยอะครับ
มันสูงกว่าตั้งเยอะนะครับ อ๋อเรืออังสนาคือเรือที่จอดอยู่ตรงโน้นนะฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อครับครับครับนี่ก็เป็นเป็นเป็นเครื่องหมายอันหนึ่งที่จะทำให้เห็นว่าเอ่อเรือเนี่ยจะใช้สังเกตว่าจะผ่านใต้สะพานพุทธได้หรือไม่ได้นะครับในส่วนของแถวคลองทวีวัฒนาเนี่ยท่านทหารเรือเราไปช่วยเหลือประชาชนตรงนั้นอย่างไรบ้างครับ
อันนี้หลักๆก็คือเรามีทางเป็นคันกั้นน้ำเนี่ยครับที่เราไปจ้างเป็นจุดต่างๆที่จะกั้นไม่ให้น้ำเนี่ยทะลุขึ้นมาแต่ในกรณีที่ว่าน้ำเนี่ยมันสามารถที่จะผ่านด่านเข้ามาได้แล้วเนี่ยก็ขณะนี้ได้ทราบว่าทางกทมนี่ก็ได้มีการให้อพยพประชาชนในบางเขตต่างๆซึ่งในทรเนี่ยฝั่งธนต่างๆเนี่ยทางทรดูแลในเขตเนี่ย ทวีวัฒนากับบางพลัดเนี่ยก็เป็นในส่วนที่อยู่ในศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกองทัพเรือที่ดูแลอยู่นะครับ
ครับ
การอพยพอพยพประชาชนจะจุดใช่ครับจากใน
ไปช่วยอพยพประชาชน ช่วยซ่อมผนังกั้นน้ำ
จากในจุดรวมพลต่างๆมายังศูนย์พักพิงของทางเขตที่ได้จัดเอาไว้ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนู้นเราไปดูนะฮะผู้สื่อข่าวของเราคุณจตุรพรวาจาศักดิ์ซึ่งอยู่ที่บริเวณคลองทวีวัฒนาจะรายงานสดให้ท่านผู้ชมได้ทราบถึงเหตุการณ์ขณะนี้ว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเชิญครับคุณจตุรพรครับ
ครับคุณผู้ชมครับขณะนี้นะครับผมอยู่บริเวณเลียบคลองทวีวัฒนานะครับจะสังเกตได้ว่าด้านหลังนี้นะครับจากจุดที่เราเคยรายงานอยู่บริเวณตรงสะพานเราเคลื่อนย้ายกันขึ้นมาบนฝั่งตรงนี้นะครับบริเวณนี้เนื่องจากว่าปริมาณน้ำนั้นเพิ่มสูงขึ้นแล้วนะครับโดยในวันนี้นะครับตรงตรงจุดนี้บริเวณแยกถนนอุทยานตัดกับถนนอักษะซึ่งเป็นบริเวณที่เรามาตั้งจุดรายงานณขณะนี้มีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นสูงขึ้นจนริมฟุตบาทแล้วนะครับตอนนี้จะสังเกตได้ว่าทางด้านหลังนี้เป็นปริมาณน้ำที่ปริ่มฟุตบาทแล้วนะครับซึ่งสภาพน้ำในเขตคลองทวีวัฒนาขณะนี้นะครับล่าสุดวันนี้น้ำได้เพิ่มสูงขึ้นกว่าเมื่อวานจากระดับประตูน้ำนะครับระบายน้ำระดับความสูงกว่าผิวถนนเลียบคลองทวีวัฒนาประมาณ แปดสิบ เซนติเมตรจนเกิดน้ำท่วมนะครับเอ่อล้นเข้าท่วมถนนแล้วโดยล่าสุดที่ประตูระบายน้ำคลองทวีวัฒนาวันนี้นะครับเปิดบานประตูระบายน้ำที่ความสูงหนึ่งเมตรครับจากเมื่อวานนี้นะครับที่ได้เปิดเอาไว้หนึ่งเมตรเจ็ดสิบเซนติเมตรทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการชะลอกระแสน้ำที่กำลังไหลบ่าลงพื้นที่ตอนล่างที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักณขณะนี้ไปยังเขตภาษีเจริญครับซึ่งอย่างไรก็ตามแล้วนะครับผลกระทบจากระดับน้ำในคลองทวีวัฒนาก็ได้ส่งผลให้กับพื้นที่ชุมชนต่างๆหมู่บ้านต่างๆนะครับในตลอดแนวถนนเลียบคลองมาถึงจุดตัดแยกถนนอุทยานที่ยืนรายงานอยู่ตรงจุดนี้นะครับได้ถูกน้ำไหลเข้าท่วมเป็นวงกว้างเลยครับโดย